นี่ครับขั้นตอนการทำส้มตำนะครับปาปายาป๊อกป๊อกนะครับ เดี๋ยวพี่สารเราก็ตำบักหุ่ง นี่ครับ อนาคตจะเป็นเชฟนะครับจะเป็นเชฟอาหารยุโรปนะครับ
ไทยเอากระเทยนะ
นะครับ
กระเทยนะฮะคนนี้ คนนี้เตะโชว์เลยครับ
มึงจะซื้อรถรถนี่อยู่กูใส่ซื้อรถเลยสิ
โอเคแล้ว
นี่ครับ
รถที่รถสีชมพู
ก้อยหูหมูหรือว่ายำนะครับคนไทยเรียกว่ายำแต่เราจะ เปรี้ยวเพิ่มรสด้วยบักนาว
สุกเล็ก
ยำเดี๋ยว
แล้วก็ใส่ผักหอมสุดยอดแล้วล่ะครับ ตัวนี้
เอาบ่
สุดยอดครับเริ่มแล้วครับ นี่ครับก้อยหมูก้อยหูหมูครับหรือว่ายำหูหมู ปลายคน
ไม่ใช่หูหมีนะฮะ
ครับ
มีมาโอนบางแข็ง
เอาหูหมูไปแย่หูหมี
โอ้ตอนไปตำหุ่งเยอะท้ายตอนไปใส่ผงชูรสเด้อ
หูหมูหั่นมาเรียบร้อยครับ ก้อยครับ
ผมครับผมจะรับเข้าสู่เรื่อง ออฟไลน์ โอ้ยปวดลงคนคุณแม่ง
ที่ไปซื้อเหล้าไงบุญบ่ได้
ลิเวอร์พูล
ผงชูรสลงไปแล้วก็ตามด้วยพ
ไม่ขี่หัวอีเราอีแลนอีเราจับ
ริกป่นนะครับ
เคยไปซื้อเดี๋ยวมันมีเรื่องผมไปซื้ออะไรมากเลยนะครับ
มักเผ็ดใส่หลาย
แต่เรามีพริกหั่นไว้ด้วยนะครับใส่พริกหั่นให้มันสวยๆ
รวยได้ใครหามวนได้อยู่นี่
เออเป็นลงคนหัว
อันนี้ข้าวคั่วครับ
คนอ้วนพร้อม
ดูเชฟของเราก่อนนะครับเชฟ
แข้งขวานี่
หน้าตาใหม่นะครับไม่เคยเห็นนะครับวันนี้นี่เพิ่งมาครับวันนี้
ตับ แข้งขวานะ
ลองชิมฝีมือดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ
เออเห็นเขาโยกเหรอ
แต่อยู่ด้วยกันมานานนะครับ
ปีศาจเนาะ
เดี๋ยวรอ
อันนี้น้ำปลาครับ
เขามีเราดอกเดียวเลยเดี๋ยว
เราไม่นำเสนอยี่ห้อครับเรา
ถึงวันยี่ห้ออะไรที่
วันยี่ห้อไว้
น่า การบินว่าแม่น
ต่อไปบีบมะนาวลงไปนะครับ
ก็โหลดเกมยังอยู่บน
ไดมอนด์
ในฮอนบ่ไดมอน
ไดมอนด์แดช
ไดมอนในฮอนบ่
เฮ้ยมึงเล่นเกมเพจเป็นไหมเนี่ย
หอมครับหอมมะนาว
บอกตรง
มีควันเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะ
นี่ครับคือยำหูหมูหรือว่าก้อยนะครับภาคอีสานเราเรียกก้อยหูหมู แล้วก็คนก่อนนะครับ
ว่าจะเรียกย่ำก็ได้
หอมข้าวคั่ว
เขาเล่นสไตล์เคสซี่เลย
ขนาดขาจอดเนี่ยนี่
ยอดครับ
ไก่มาซื้อไม่เห็นไม่เห็นเนาะ
กุ๊กมือใหม่นะครับยังไม่เคยเห็นในเล่นกินเที่ยวของผมนะครับนี่ครั้งแรกครับ แต่ก่อนอาจจะเคยชิมแล้วอาจอยู่ในร่วมวงนะครับ
เช้าอยู่
อันนี้ลงมือทำเองครับนี่โอ้สีสันไหม
พบกับพี่พงษ์แบบเพลงครับ
สีจาดอีหลีวะ สุดยอด
คนเราตอ
รวนแล้ว
นิ้วไปยัง
นี่ไม่เยอะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรครับ
ตอนแรกเนี่ยครับผม
บ่าววีเลยนะครับ
ตักแม่งก็ไม่ออกครับผม
แค่ไปซื้อเหล้าก็หาไม่ได้ครับ
ด้วยหอมรวมนะครับ
ไม่ได้ครับ
มีต้นหอม สีฝรั่งแล้วก็
เจต้นหอม
ผัก อีกอย่างว่าเขาเอื้อนอีกอันหนึงไหม
ต้องความเปย์
เออหอมเปรย์แล้วก็สีฝรั่งนะแล้วก็ เราใส่พริกหั่นลงไปด้วยนะครับ
ใส่ผักแล้วไป
เออสุดยอดครับ สุดยอดครับ สไตล์แบบยำๆครับ
ต้องถอดเสียงห้องมาดิ ถอดออกแจ้ง
ชิมเห็นบ้างนะ
ถอดเสียงไม่ได้ดิ
รสชาติแบบ original นะครับเป็นไงเห็นไหม โอ้ยกรุบกรุบ
เราไม่กินครับ
เดี๋ยวเน้นมาตรฐานนะครับเราจะ
เราเน้นอาบ
ใส่เพื่อนเดียวเลยยอม
ขันมีไล่ไว้ถอดน้ำมวยอยู่สักลายไหม
เสียบกระบะเล็ก
เทียบกับบาน
นาว
เครื่องปรุงนี่
ไม่แล้ว
เชฟโรเล็กดิ
บัว
นี่ครับมะนาวเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว
นาวาลาโฮเกียวผมดิโอนิสันนาวาลาน
ใส่หอมจังเลย
แสดงว่ายังโมเซียนนี่เขาต้องปรุงเครื่องให้กันแนวเส้นหมูหุ้งลงทีหลังมันยังนัว
เนี่ย
วันนี้ผมทำ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
สูตร
โม
ไม่หนึ่ง
ใครสูตร
เซียนนี่
ประตูเลย
มันครับอันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับ
ถ้าใครเห็นกูต่ำซะดี
บ่แล้วแต่ผู้ใดเฮ็ดจังได
อันนี้ปลาแดกครับอันนี้ปลาแดก
เขาต้องปรุงเครื่องเรียบร้อยนี่จังเอาเส้นหมูหุ้งลง
ซ่อนเลย
ยังก่อน
ยำใส่
นี่ครับเรากินกับต้มหน่อไม้นะครับ
มันเหลียวหมูทรงหมูกู
ตรงตลอดนะคอยนั่น
เฮ้ย
โอ้ผมปล่อยที่ซื้อนะว่าอย่ามาขายยกกันไป
เมียคือมันบ่อยครับ
ซ้ำเจ้าเหมือนเอาข่อยมาอยู่หรอ
ขาอ่อนเลย
ร่างกายกับร่างกายข่อย
ไงโพด
โอ้ครับ
ที่ดีครับ
เอาส่วนมามี เอาเทไหมเออเท
ที่ได้ดี
ฟองเอาไว้มือเรียกไหมครับ ยิงมายิง
นี่ครับ
ยิง
ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับอันนี้สูตรบ้านผมเองนะครับ
เออจาน
คุณแม่ทำ
ไอ้
อยู่ยัน
นะครับ
กูบอมแล้ว
หอยแล้ว
สูตรบ้านๆนะครับไม่ได้ซื้อมาครับทำ
กูเดียวเดียวไอ้กูเลย
แต่จานอยู่ยันหอยแล้วแต่พัดก็อยากเตะมาไป
เองครับ นี่คือปลาแดกทำเองครับ
เดี๋ยวกูเตะไม่ได้แล้วเลย
แล้วก็น้ำปลา
ที่เป็นรถครับ
ต่อด้วย
อายิโนโมโตะ
อูมามิครับอูมามิ
กูเกือบได้ก็เกือบกาก
ชูรส
ใส่หลายฉับหลายครับอันนี้
เลยไม่ไหวครับผมคืนเลย
ชื่อกับไม่ดี จังว่าว่างคอร์ดนี่ในการให้คอร์ดบอล
ไม่มีหนวดเบาๆ
เปิดบอล
โอ้โห
ลองแรก
ผู้ใด
หน่อยวะ
เรียนดีเนาะข่อยทับใจอยู่
ครกเล็กครับไม่เป็นไรครับ
โอ้ยพังเลยขายงานสามไส้อยู่เบียน
โอเคครับโอเค ยังได้อยู่ยังได้
โอ้คล่อง
โอ้ห่วงเลย
ขายงานสามไส้หู
มาตรฐานดีวะ
แล้วบอกว่า
ขาย
แข็ง
บ่เป็น
เราว่า
ดี
เออโอ้หอมหอม
แข็งแข็งแข็งจีใหญ่เธอเห็นเลยอ่ะ
นี่มะกอกเลยผมใส่มะกอกวะ
นั่นละ
ขายงานสามไส้ห้อยโน่
เอาใส่แต่มะนาวนะ
ชิมก่อนนะครับชิมก่อน
ขนโคกไป
นี่ครับมาตรฐานต้องชิมก่อนครับเพื่อรสชาติที่ดีสำหรับผม
ครับ
สุดยอดก็โอเคครับ
ตากับ เชฟ
มึงท่วงรวด
ผมเยี่ยมไปก่อน
ตัวอ้วนนี่เอง
ต้องไปขายงานสามไซเขา
โอ้เทียเดียวเรียบร้อยเลยว่ะแล้วกินกับ
ขายงานสามไซ
หูหมูนะครับ
อ๋อเรามีบ่ต้องมีบ่
โอเคครับแล้วก็นี่ครับเมนู
เดกีต้องมีบ่
ถ้าผมได้กินข้าวนี่ผมอาจจะไม่กินเหล้าก็ได้นะฮะ
สุดยอด ก้อย นี่ครับกับข้าวเราวันนี้ครับ เพียบพร้อมด้วยต้มหน่อไม้ครับเมนูหลักแล้วก็ปลาเผานะครับ
คิดว่ามีคนซื้อโอริโบของแท้มานะ <laughs> ปวดปอไว้
คิดว่ามันก็สิบ่แตกต่างกันหรอกมั้ง
ส้มตำแล้วก้อยหูหมูครับยำหูหมูนะครับ
เมียนนี่นะเมากันคิดว่า
เมากันแต่ว่ากินมันสิบ่แห้งก่อนล่ะคิดว่า
นี่ครับหูหมูเรากินกับส้มตำกับน้ำจิ้ม
วันเมาคนของเราเลย
เมาอยู่
เมาบ่เคยกินนะ
แต่ว่าคิดว่ากินมันสิบ่แห้งก่อนล่ะสิแตกต่างกันนะเขาว่ากินมันสิอาจเป็นนิ่มๆนวลๆ
บรรยากาศครับเต็มบ้านนะครับเริ่ม
โอ้มือมาจุ่มกลับมาเหรอวะ
ว่าไงล่ะนะ
มากินข้าว
มันกินมาเลยนี่
นี่ครับ
อ่ะบัด หมูจากฮ่องกงนะครับ
ครับ
หูหมูครับเราหูหมูจาก
ของโกงมากเลย
เลย
นี่
โลมาประถังกันเนาะ
เมาแล้ว
ว่าเป็นล่างเกิน
อยู่
เมาอย่างนี้เมายาเขียว
ตาหวานใช่ไหม
โอ้วินตึบเลย
ตาหวานนี่
นี่ครับคนทำครับ
เห็นยังไหมยังกินโทรศัพท์กันนี่ว่าเดี๋ยวตีกันแล้ววะ
พนักงานดับเพลิง อบต.สำราญโอเคครับเยี่ยมนี่ครับเมนูเขาทำให้กิน
เหมือนเมื่อแม่กี่บอง
ชิมชิมชิม
ชิมชิมชิม
ผงชูรสละลายแล้วรายการอะไรที่นี่บางอย่างมัน น้ำปลาแท้ค่ะขวดบางอย่าง
ยอดครับ
แบบนี้
แต่สามีน้ำจิ้มหวานจิ้มเผ็ดป่ะ
วันที่เราเนาะ
ครับผมนะ
ที่ขอ
เบิกบ่เบิกบ่
เบิร์กสุดยอด
มาบัก
พี่